โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับระบบโดรนแบบใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับผมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนเติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเองสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนหรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆบัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนนะครับว่าโดรนแบบใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะก็หลังจากที่เราปลดล็อกขึ้นมาถึงเลเวล100แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ craft โดรนเพิ่มแล้วนะทุกคนปกติเราจะมีการ craft ชิ้นส่วนของโดรนใหม่ทุกๆ10เลเวลเนาะแต่ว่าพอขึ้นมาเลเวล100แล้วโดรนเก่าของเราที่เป็นเลเวล90เนี่ยก็คือจะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับแต่ว่ามันจะมีระบบโดรนแบบใหม่เข้ามานะซึ่งจะเป็นโดรนที่เราสามารถรับได้ฟรีกันทุกคนนะครับแล้วก็โดรนทุกอันเนี่ยจะเป็นโดรนทองทั้งหมดเลยเนาะแต่ว่าในส่วนของการอัพเลเวลโดรนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบการอัพแบบใหม่ไปนั่นเองนะครับแต่ว่าโดรนเก่าก็ยังได้ใช้อยู่นะครับผมอย่าเพิ่งเอาไปย่อยทิ้งนะโดรนเก่าตรงเนี้ยมันจะมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับโดรนใหม่ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังนะครับทุกคนโอเคสำหรับโดรนใหม่นะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะซึ่งมันจะเป็นโดรนประจำสายอาชีพที่เราปลดล็อกมานั่นเองเนาะก็จะอิงจากอาวุธหนักที่เราเลือกใช้เลยนะครับผมสำหรับโดรนชนิดแรกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโดรนสำหรับสายโล่เนาะเราต้องถือปืนโล่ก่อนนะครับถึงจะสามารถติดตั้งโดรนอันนี้ได้นะส่วนโดรนลำที่2นะครับ LS17 เนี่ยก็จะเป็นโดรนสำหรับสาย sniper นะครับทุกคนโดรนอันที่3นะครับสีเขียวๆเนี่ยก็จะเป็นโดรนสำหรับสาย heal แล้วก็โดรนลำที่4นะครับก็จะเป็นโดรนสำหรับปืนระเบิดเนาะสีขาวๆนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นโดรนสำหรับสายปืนกลนั่นเองนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมใส่ปืนกลอยู่เนาะผมก็จะสามารถติดตั้งโดรนของสายปืนกลได้นั่นเองนะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอาวุธหนักเป็นแบบอื่นเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้โดรนได้นะทุกคนมันก็จะขึ้นว่าคลาสมันไม่ตรงกันนะเราอยากจะใช้โดรนของสายไหนก็คือต้องมีอาวุธหนักของประเภทนั้นก่อนนะแล้วทีนี้นะครับถามว่าโดรนพวกนี้เนี่ยเราจะสามารถไปรับได้จากตรงไหนนะครับบางคนอาจจะรับได้แค่โดรนอันเดียวเนาะแล้วไม่รู้ว่าโดรนอีกลำหนึ่งต้องทำยังไงนะครับวิธีการง่ายๆเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องมีอาวุธหนักชิ้นนั้นๆที่เพื่อนๆต้องการก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้โดรนของสาย sniper ก็ไปหาปืน sniper มาก่อนนะครับจากนั้นกดติดตั้งนะครับทุกคนติดตั้งแบบนี้นะครับแล้วทีเนี้ยในหัวข้อภารกิจฝั่งซ้ายมือนะครับมันก็จะมี quest อาชีพของสาย sniper มาให้เราทำเนาะซึ่งเราก็ไปทำก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าเราขี้เกียจทำนะครับเราก็วิ่งมารับโดรนได้เลยนะครับกับเคนที่อยู่ศูนย์พักพิงเลเวนเนาะก็คือคนนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยรับโดรนมาก่อนเนี่ยเราวิ่งมาครั้งแรกมันก็จะมี quest อยู่2อันนะทุกคนแล้วก็กดรับแล้วก็กดคุยทั้ง2อันไปเลยนะแล้วทีเนี้ยใน quest ที่2เนี่ยเคนก็จะให้เราไป craft โดรนนั่นเองนะซึ่งเราจะได้ชิ้นส่วนของโดรนมาแบบฟรีๆเลยนะครับก็แค่ warp ไปที่บ้านของเราเนาะไปที่โต๊ะ craft แล้วก็ craft โดรนได้เลยนะแค่นี้เราก็จะได้โดรนของสายอาชีพนั้นๆมาใช้แบบฟรีๆกันแล้วนะซึ่งเราก็ต้องทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบของอาวุธทั้ง5ชิ้นนะครับทุกคนแล้วทีนี้นะครับผมนอกจากโดรนพิเศษตรงนี้แล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมได้พูดไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าโดรนเก่าของเราเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับผมถามว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับทุกคนให้เพื่อนๆลองมาอ่านตรงนี้นะครับผมที่เป็นเครื่องหมายตกใจเนาะพอเรากดเข้ามาเนี่ยเขาจะบอกแบบชัดเจนมากเลยนะทุกคนว่าการติดตั้งโดรนปกติให้อยู่ในโหมด standby เนี่ยมันจะเปิดใช้งานคุณสมบัติของโมดูลหลักได้นะครับผมซึ่งการเปิดหรือการปิดคืออะไรก็คือตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมปิดไว้แบบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้คุณสมบัติของโมดูลหลักนะครับซึ่งโมดูลหลักคืออะไรก็คือตรงนี้นะครับที่มันมี option ที่เราสามารถรีหาได้เนาะไม่ว่าเราจะหาออฟม่วงหรือหาออฟอะไรได้มาก็ตามนะครับตรงนี้มันจะมีผลกับโดรนพิเศษด้วยนั่นเองนะฉะนั้นนะครับโดรนเก่าของเราก็ยังมีประโยชน์อยู่เพื่อนๆอย่าเอาไปย่อยทิ้งหรือว่าเอาส่วนประกอบตัวนี้ไปขายเด็ดขาดนะครับทุกคนและทีนี้มาดูกันต่อนะครับพอผมปิดไว้แบบนี้แล้ว option ของโมดูลหลักเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะไม่แสดงผลเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ออฟตรงนั้นมันแสดงผลก็คือให้เราเปิดนะครับทุกคนนี่เห็นไหมพอผมกดเปิดมันก็จะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าโดรนตรงนี้มันไม่ได้มีผลกับโดรนพิเศษของเรามันก็ไม่ควรจะเพิ่มค่าพลังถูกไหมทุกคนแต่ว่าพอผมเปิดนะครับหรือว่าปิดอะไรเงี้ยค่าพลังมันก็หายไปนะครับเห็นไหมฉะนั้นนะครับโมดูลหลักเนาะของโดรนเก่าเรามีผลนะครับทุกคนแล้วทีนี้นะครับผมเรามาอ่านกันต่อเนาะในส่วนของข้อที่2นะครับเขาบอกว่าเราสามารถติดตั้งโดรนแบบธรรมดาให้อยู่ในโหมด standby ได้นะครับเมื่อโดรนที่เราใช้งานเนี่ยเป็นโดรนแบบพิเศษหรือว่าโดรนแบบเชี่ยวชาญนั่นเองเนาะก็คือถ้าเราใช้โดรนพิเศษเลเวล100อยู่เนี่ยไอเนี่ยเราสามารถเปิด standby ไว้ได้ตลอดเวลานั่นเองนะทุกคนและก็เมื่อเราปล่อยโดรนที่เป็นโดรนธรรมดานะครับก็คือโดรนเก่าของเรานี่แหละออกไปเนาะค่าสถานะของโมดูลหลักเนี่ยมันก็จะมีผลทันทีนะครับดังนั้นเราจะไม่สามารถเตรียมโดรนทั่วไปอีกลำได้นะอันนี้มันก็บอกประมาณว่าเราใช้โดรนเก่าของเราเนี่ยได้แค่อันเดียวนะทุกคนคือเราไม่สามารถไปหาโดรนธรรมดาเนี่ยมาวางไว้2ลำแล้วก็กดเปิดไว้2ลำได้เนาะคือเขาพูดดักไว้นั่นแหละเผื่อว่าใครจะหัวหมอแบบเอ้ยถ้าเกิดว่า standby ได้แบบนี้เนี่ยเราก็ไปเปิดโรงเก็บโดรนมาสิ4ลำอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำโดรนเก่ามา4ลำแล้วก็เปิด standby ไว้4ลำเลยแบบเนี้ยมันก็จะโกงเกินไปนะครับทุกคนดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเราใช้ได้แค่ลำเดียวนั่นเองนะแล้วก็ข้อที่4นะครับเขาบอกว่าการใช้งานโดรนปกติเนี่ยมีความพิเศษร่วมกันนะครับก็คือมันทำงานร่วมกันกับโดรนพิเศษของเราเนาะสามารถเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ได้เพียง1เครื่องเท่านั้นนะครับก็คือให้เราเลือกใช้อันใดอันหนึ่งเนาะแต่ว่าตามปกติแล้วเราก็ใช้เป็นโดรนพิเศษเลเวล100นี่แหละเนาะโอเคแล้วทีนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับการปรับแต่งของโดรนรูปแบบใหม่กันดีกว่าเนาะว่าในเมื่อโดรนใหม่มันไม่สามารถที่จะ craft แบบเดิมได้แล้วเราไม่สามารถหาออฟม่วงแบบเดิมได้แล้วเราจะมีแนวทางในการอัปเกรดยังไงบ้างนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับทุกคนเราสามารถอัปเกรดเลเวลโดรนของเราได้ด้วยการไปหาอะไหล่โรเตอร์มาอัปเกรดนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถหาได้จากกิจกรรมในตารางทั่วไปเนาะแล้วก็ในร้านค้าโกนะครับอันเนี้ยก็จะมีขายแบบใช้โกซื้อด้วยนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยก็น่าจะหากันได้ไม่ยากเนาะแต่ว่าก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่น่าจะได้ใช้ บ่อยขนาดนั้นนะเพราะว่าผมอัพไปทีนึงเนี่ยอันนี้คือผมอัพแค่เลเวลเดียวเองนะก็รอบที่แล้วน่าจะใช้ประมาณ10อันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะมันก็ติดล็อกเลยนะครับก็คือต้องรอเลเวล101นะถึงจะสามารถอัพเลเวลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งการอัพเลเวลตรงนี้เนี่ยโดรนของเราก็จะมี HP เพิ่มขึ้นนะครับมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นและก็มีเกราะที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองแล้วทีนี้นะครับนอกจากการอัปเกรดเลเวลของโดรนแล้วเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดชิ้นส่วนของโดรนแต่ละส่วนด้วยนะซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมด6ส่วนด้วยกันเนาะเรามาดูที่ส่วนแรกกันนะครับอันนี้เป็นโมดูลหลักของโดรนเลเวล100นะซึ่งการอัปเกรดโมดูลหลักตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเดิมแล้วเนาะที่เราต้องรีหาออฟแต่ว่าเราจะต้องไปหาตัวเก็บประจุโมดูลนะครับมาใช้ในการอัปเกรดนั่นเองซึ่งก็จะหาได้ค่อนข้างหลากหลายช่องทางนะทุกคนก็หาได้จากกิจกรรมในตารางนะครับซื้อได้ในแพ็ครายสัปดาห์นะในร้านค้าวัสดุอัปเกรดหรือว่าใช้ RC ซื้อก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างหายากเลยนะแล้วก็ต้องใช้จำนวนเยอะด้วยนะทุกคนต่อให้เป็นสายเติมเนี่ยก็ต้องเติมเยอะมากเลยนะถ้าเกิดว่าอยากจะอัพขึ้นไปให้มันตันนะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของสายเติมไปนะครับสายฟรีก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับกลับมาดูที่เรื่องของ option ของโมดูลหลักตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวลขึ้นไปเราก็จะได้ค่าสถานะในส่วนของเกราะและก็ความเสถียรเนาะซึ่งความเสถียรเนี่ยผมไม่มั่นใจนะทุกคนว่ามันหมายถึงอะไรนะใครที่รู้นะว่าความเสถียรเนี่ยมันหมายถึงอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนคือผมก็อยากรู้เหมือนกันนะต่อไปมาดูในส่วนของโมดูลชิปนะครับทุกคนก็คือไอที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะโมดูลชิปเนี่ยถ้าเราอัพเลเวลขึ้นไปเราก็จะได้ค่าสถานะพลังโจมตีและก็ระยะการต่อสู้นะครับซึ่งระยะการต่อสู้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นระยะยิงของโดรนนะครับทุกคนก็คือมันจะยิงได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้พลังโจมตีด้วยต่อมามาดูฝั่งทางขวามือก่อนนะครับทุกคนมาดูที่โมดูลอาวุธเนาะโมดูลอาวุธเนี่ยก็จะได้ค่าสถานะพลังโจมตีเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้อัตรายิงด้วยอัตรายิงเนี่ยก็คือจะทำให้โดรนของเราลั่นกระสุนได้ไวมากขึ้นนะส่วนต่อไปนะครับก็คือโมดูลพลังงานส่วนนี้เนี่ยก็จะได้พลังโจมตีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้ความเร็วด้วยซึ่งความเร็วเนี่ยก็จะทำให้โดรนของเรามันวิ่งไวมากขึ้นเนาะบางทีเราเล่นใน PVP อะไรเงี้ยเราวิ่งไวกระโดดไวทั้งกลิ้งทั้งสไลด์อะไรแบบนี้นะโดรนมันอาจจะบินตามไม่ทันเรานะครับแต่ว่าถ้าเราอัพเลเวลส่วนเนี้ยโดรนมันก็จะบินได้ไวมากขึ้นก็อาจจะตามติดเราได้มากขึ้นนั่นเองนะทีนี้มาดูในส่วนของฝั่งทางซ้ายนะครับทุกคนอันแรกก็คือโมดูลโครงสร้างนะครับตรงนี้จะได้ HP 1% แล้วก็ได้เกราะ 1% เนาะ HP เนี่ยแน่นอนว่าจะทำให้โดรนของเรามีเลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้เกราะเยอะมากขึ้นด้วยนั่นเองแล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับก็คือโมดูลความยั่งยืนนั่นเองตรงนี้ก็จะได้ HP เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของเวลานั่นเองเนาะเวลาตรงนี้ก็คือเวลาที่เราเรียกโดรนออกมานะครับจากเดิมที่เราอาจจะเรียกโดรนให้อยู่กับเราได้30วินาทีโดรนของเรามันอาจจะอยู่ได้นานขึ้นเป็น36วิ37วิอะไรประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเลเวลที่เราอัปเกรดไปนั่นเองเนาะโอเคโดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วทีนี้ถามว่าเราควรจะอัพเลเวลอันไหนก่อนอาจจะต้องดูก่อนนะว่าเพื่อนๆเป็นสายไหนถ้าเพื่อนๆเป็นสาย damage ล้วนเนี่ยก็อาจจะเลือกอัพที่มันเกี่ยวกับพลังโจมตีนะทุกคนโดรนของเรามันก็จะได้ยิงแรงๆนะถ้าเกิดว่าเราเป็นสาย heal หรือว่าสายโล่เนี่ยก็อาจจะเลือกอัพในส่วนของที่มันเพิ่มเกราะเลยก็เพิ่มเลือดซะมากกว่าเลยทุกคนก็คือทำให้โดรนของเรามันอยู่ได้นานๆนะคอย support เพื่อนของเราคอย support คนในทีมของเราเนี่ยมันก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับเอาไปยิงก็ไม่ค่อย มีประโยชน์เท่าไหร่นะเพราะว่าเราเล่นเป็น heal เป็นโล่อยู่แล้วเนาะก็เอาไปช่วยป่วนหรือบางทีให้โดรนมันไปช่วย heal เพื่อนในทีมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่ามันยิ่งอยู่ได้นานเนี่ยมันก็น่าจะยิ่งมีประโยชน์มากกว่านั่นเองนะทุกคนโอเคหลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบโดรนแบบใหม่เนาะใครที่ยังไม่ได้ไปปลดล็อกเนี่ยก็รีบไปปลดล็อกมาใช้กันไว้ด้วยเนาะก็แนะนำว่าไปปลดล็อกไว้ให้ครบทั้ง5อาชีพเลยนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนไปใช้อาวุธหนักประเภทใหม่ๆเนี่ยเราจะได้แบบไม่ต้องไปเสียเวลาทำ quest ทำอะไรทีหลังนะคือไปเตรียมให้มันเสร็จไว้ทีเดียวเลยและพอเราอยากเปลี่ยนไปใช้ก็จะสามารถนำมาใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ